สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นของวันที่สิบนะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับเพาอ่าเป็นตู้นะครับอ่าเป็นตู้ของเอกซาวด์ชัยภูมินะครับ เป็นตู้อ่า คือตู้มีตู้แหลมตู้กลางตู้เบสอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ เป็นอ่าเชิงตู้บลูทูธนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ของเอกซาวด์ชัยภูมินะครับ เอ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้นะครับของอ่าตู้ชุดใหม่ที่เก อ่ารีวิวนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับอ่า คือลูกค้านะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ฟัง กินเหล้าหรือฟังทำงานก็ได้เช่นกันนะครับ คือ มันจะเป็นชุดคล้ายๆอ่าแบบว่า home theater นะครับ คือทั้งข้างในคือใช้งานได้เลยนะครับ เสียบโทรศัพท์เสียบปลั๊กดังเลยนะครับ อ่าก็มี power ในตัวนะครับ มีดอกกลาง ดอกอ่า low mid high อยู่ในตัวนะครับนี่ครับตู้เบสนะครับ ตัวนี้จะเป็นเชิงของตู้เบสนะครับ ตัวนี้ดอกกลางนะครับนะดอกกลางนะตัวนี้ดอกแหลมนะครับ ประมาณนี้นะครับห้องนะครับ อ่าตัวนี้ก็อ่าจะเป็น mix หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ อ่า จะเป็น mix หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ mix อ่าก็จะมี ยู เอส บี เล่นการ์ดเล่นอะไรได้นะครับร้องเพลงได้นะครับนี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีอ่า power power mix รถยนต์อ่า power รถยนต์นะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นอ่าน่าจะ สี่ channel มั้งครับน่าจะสี่ channel นะครับ แล้วก็อ่า supply นะครับ supply แปลงอ่าไฟสองร้อยยี่สิบนะครับให้เป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ ให้แปลงใส่ power แท่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับนี่แท่นนะครับ คือชุดนี้เขาซื้อมาจาก ซื้อมาจากไอเอกซาวชัยภูมินะครับเอกซาวชัยภูมิอ่า หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเขาซื้อมานะครับของเอกซาวชัยภูมิทั้งหมดนี่นะครับเนี่ยครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับเขาซื้อมาเป็นราคาที่ยังไม่รวมส่งนะครับ เป็นราคาที่ยังไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ผมขายนะครับในราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซื้อจากเอกซาวอยู่ที่อ่า หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อยู่ที่เอกซาวชัยภูมินะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ชุดนี้นะครับก็อ่าสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ คือชุดเดียวนะครับ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับนะครับ ทั้งระบบนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เอกซาวด์ชัยภูมินะครับ อืม รวมทั้ง mix นะครับ อ่าสามพันเก้าร้อยบาทนะครับรวมทั้ง mix นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตู้บลูทูธนะครับ ตู้อเนกประสงค์นะครับไปก็ใช้งานได้เลยนะครับนะครับ ตู้อเนกประสงค์นะครับ พร้อมเปิดใช้งานนะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับทั้งชุดนะครับไปก็เสียบสายอุปกรณ์นะครับเปิดเพลงได้เลยนะครับ ทั้งอุปกรณ์นะครับ อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แรงนะครับเบสนะครับแรงนะครับ นะครับ เบสแรงนะครับนะครับพร้อมใช้งานนะครับ นะครับลูกค้านะครับ อ่าชอบสไตล์ไหนนะครับปรับเอานะครับแล้วจะลูกค้าชอบนะครับมี mix ให้หนึ่งตัวนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมนะครับพร้อมทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับนะครับ มี power mix นะครับเนี่ยครับมี mix ในตัวนะครับอะแดปเตอร์นะครับตู้นะครับพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรนะครับโทรศัพท์เสียบดังแน่นอนนะครับ เบสแรงนะครับ ตัวนี้ดอกกลางนะครับอันนี้ดอกกลางนะครับ เบียดอยู่ข้างล่างนะครับ เบียดอยู่ข้างในนะครับ ในห้องนะครับ ตัวนี้แหลมนะครับ แหลมก็จะซิบๆหน่อยนะครับผม อ่า อยู่ที่อ่า นะครับ นะครับพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับมือหนึ่งนะครับของเอกซาวนะครับไม่รวมส่งอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้มือสองนะครับสภาพสวยนะครับ ลูกค้าต้องการใช้ตังค์นะครับ ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ไปพร้อม mix พร้อม power พร้อม supply นะครับไปเสียบไฟนะครับครับเสียบปลั๊กเสียบปั๊บสอง สองปลั๊กนะครับก็ดังเลยนะครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าชุดมินินะครับสำหรับลูกค้านะครับสายรากยาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ฝากพี่ทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับฝากพี่ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สินค้าก็มีให้บริการลูกค้าเยอะนะครับก็ผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้ที่ร้านนะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ